ว้าวสำหรับเพื่อนๆนะครับคนตาบอดที่ใช้งาน Talkback บนมือถือ Android กันอยู่แล้วมีปัญหาว่า กดอ่านและแสดงความคิดเห็นใน TikTok ไม่ได้ผมไปอ่านเจอความรู้ที่เพื่อนๆแบ่งปันกันในกลุ่ม LINE เรียนรู้เรื่อง IT มาขอบคุณมากๆเลยผมมาลองแล้วใช้ได้จริงๆด้วยแต่ก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงตอนนี้ผมเปิด TikTok ของผมมาแล้วอยู่ใน วิดีโอหนึ่งของผมเองแหละครับผม
ถูกใจวิดีโอ ถูกใจ 19 ครั้งปุ่ม
เอาเป็นว่าผมกดหยุดเล่นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ผมก็ในตรงเนี้ยถ้าเราปัดขวามาในวิดีโอตัวนั้นมันก็จะมีโปรไฟล์ของคนคนนั้นถ้าปัดขวามามีถูกใจปัดขวามาอีก
อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น2ความคิดเห็นปุ่ม
อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็นนะครับซึ่งใครใช้งาน Talkback มาระยะใหญ่เนี่ยมีบางส่วนเป็นผมว่าส่วนใหญ่เป็นแต่บางคนบอกไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่เป็นฟังสื่อนี้ต่อนะครับแต่ถ้าใครไม่เป็นข้ามได้เลยอ่ะโอเคเจอปุ่มนี้
อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น2ความคิดเห็นปุ่ม
เราอยากจะไปอ่านความคิดเห็นแล้วก็เพิ่มหรือแสดงความคิดเห็นนะครับก็1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บ ไม่เกิดอะไรขึ้นครับลองใหม่ครับ1นิ้วแตะ2ครั้ง ปุ๊บไม่เกิดอะไรขึ้นครับคือ ของเดิมก่อนหน้านี้เมื่อปีแล้วยังกดได้ตามปกติแต่มันกดแบบนี้ไม่ได้มาพักหนึ่งแล้ว บางคนบอกว่าให้1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ไว้อ่ะเดี๋ยวเราลองอยู่ที่ปุ่มนี้ใหม่ครับ
ถูกใจ อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น2ความคิดเห็นปุ่ม
สำหรับคนใช้งาน Talkback แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ไว้ตรงที่อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็นเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่
หน้ายิ้มพร้อมกับหัวใจหลายดวงแสดงรายการที่
อ้าว
70 ถึง 74 จาก 93
หลายคนก็จะขึ้นแบบนี้ปัดขวามา
ร้องไห้ดีใจ
ขวามา
อายหน้าแดง
ขวามา เนี่ย
ร้องยิ้มยิงฟันตายิ้ม
ยิ้มนะคือถ้าผม1นิ้วแตะ2ครั้งไป
ทิกทัก
ก็จะกลับมาที่วิดีโอตัวนี้แล้วลองปัดซ้าย
ถูกใจวิดีโอถูกใจ 10อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น3ความคิดเห็นปุ่ม
แล้วปัดขวา จาก 2ความคิดเห็นเป็น3ความคิดเห็นเลยคือมันจะเปิดหน้าอีโมจิหน้าต่างๆขึ้นมาให้ครับแต่ในกลุ่มไลน์เมื่อเช้านี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆแล้วต้องขออภัยจำชื่อคนที่แนะนำไม่ได้แล้วทำได้จริงด้วยเขาบอกว่าให้1นิ้วแตะ2ครั้งที่2แช่ไว้แต่เขาบอกให้แช่ประมาณกี่วินะผมจำไม่ได้แต่เมื่อกี้ผมลองแช่ยาวแช่ยาวจะขึ้นเป็นอีโมจิแบบเมื่อกี้คือถ้า1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่นับ1 2 3ยังไม่ทัน3เลยหน้าอีโมจิก็ขึ้นแล้วดังนั้นที่ผมลองและทำได้จริงๆด้วยคืออยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ
อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น3ความคิดเห็นปุ่ม
1นิ้วแตะ2ครั้งแต่ครั้งที่2เนี่ยนับ1แล้วขึ้นเลยคือแช่ไว้แวบเดียวจริงๆลองดูกันครับดูว่าได้ไหมครับ อยู่ที่ปุ่มนี้นะครับอ่านและเพิ่มความคิดเห็นเนี่ยอีกทีนึง
ถูกใจ อ่านหรือเพิ่มความคิดเห็น3ความคิดเห็นปุ่ม
แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ตึ๊ดๆแช่ปล่อย ได้
M7 ปุ่ม
หน้าได้ครับผมนี่เห็นเปล่า
หน้าแรกปุ่มเพิ่มความคิดเห็นช่องแก้ไขหน้าต่างทิกทัก
นี่ เพิ่มความคิดเห็นช่องแก้ไขขึ้นมาแล้วแล้วก็สามารถปัดอ่านความคิดเห็นต่างๆไม่รู้อ่านได้ป่ะนะแต่ว่าช่องนี้ขึ้นมาแล้วครับก็1นิ้วแตะ2ครั้งให้คีย์บอร์ดมันขึ้นมา
Showing in
นี่
B N K L 9
หรือจะ
0 Use voice typing
use voice typing ก็ได้
กำยิ้มเหงื่อตกอยู่
โอเค
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ก็ลองไปทำกันดูนะครับ คือมันจะต้อง 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 แช่แบบนิดเดียวแล้วยก เพราะถ้าคุณแช่นานมันจะมีการสั่นแล้วก็ขึ้นเป็นอีโมจิต่างๆ ให้ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 แช่นับ 1 รีบยกขึ้นเลย ลองทำกันดูฝึกกันหลายๆรอบนะครับ ผมฝึกประมาณสัก 2-3 รอบพอชินแล้วคราวนี้แหละครับ คุณก็เข้าไปอ่านและแสดงความคิดเห็นใน TikTok ที่ใช้งานร่วมกับ Talkback บนระบบปฏิบัติการ Android ได้ ขอบคุณความรู้มากๆเลย บริการหมอคอม 1414 Plus มาขอลองด้วยและทำได้จริง แต่ต้องฝึกหน่อยนะครับ ฝึกฝึกแล้วก็ฝึก 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งที่ 2 แช่ไว้นับ 1 แล้วยกขึ้นเลยครับผม นับเร็วมากเลยนะ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งครั้งที่ 2 ค้างไว้นับ 1 ยกเลยนะครับผมไม่ต้อง 2 ไม่ต้อง 3 นะครับ ลองนำไปศึกษาและเรียนรู้กันดูครับ เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการนำความรู้มาแบ่งปันกัน ผมสีโชค รายงานตัวบริการหมอคอม 1414 Plus ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับผม